เอาละครับ กลับมาอยู่ในเกม Roblox แล้วก็อยู่กันใน map เดิมเลยเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันนะนะก็คือตอนนี้คือผมได้เริ่มมา เก้า วันเลยนะครับ ก็คือเพิ่งผ่านมาวันที่ แปด เมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อกี้คือสุดมันมากเลยคือลัทธิมาเต็มเลยนะ แล้วก็ผมได้สำรวจพื้นที่หลายอันมากเลยนะ ก็คือผมได้จัดการหมีที่อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เออคือตอนนี้คือผมกำลังหาเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ได้เจอเนินแบบนี้ ก็นั่นแหละก็สรุปเลยก็คือเนินแบบนี้มันมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็คือไดโนคิดนะนะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะบุกเข้าตรงนี้นะงั้นมาเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่านะ ขอกระเป๋าที่ผมได้มาพวกใหญ่พวกนี้คือผมเอาไปไปแลกนะครับ ไปแลกจากเอ่อ trader นะครับ trader ที่มันมาหาเรานะโอเคนี่เอาไปใส่โอเคเปิดครับอืมเด็กคนแรกเจอแล้วลักเลยลักเลยเอาปืนรีวอลเวอร์โอเคพาไปด้วยไปโอเคไปเลยไปเลยหนุ่มน้อยวอดวอดวอดไปดิเอาเอาคือโอ้บังบังแคมป์เขาอ้าวแล้วจะต้องทำยังไงครับเนี่ยโอ้โหคือผมไม่รู้ผมไม่รู้ตำแหน่งของของเอ่อน้องๆนะครับอันนี้ผมไม่รู้แล้วก็คราเคนคิดคนถัดไปงั้นนะอืมนั่นแหละคือตอนนี้เป็นแคมป์ปัจจุบันของผมนะครับที่อ่าที่ทำมานะคือตอนนี้ที่รอดมาเก้าวันนะนะนั่นแหละก็ถือว่าเร็วไหมสำหรับผมอืมโอเควันนี้ก็วันที่สิบแล้วนะก็จะบอกว่าผ่านไปไวไหมก็ผมรู้สึกว่ามันมันเริ่มไวแล้วนะครับเริ่มไวมากเลยไปได้กระเป๋าอยู่ที่เขาโคตรดีเลยครับคือโอ้โหเยอะมากเลยนะคือแล้วก็เออตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้คือมันอัปเดตมาแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ไม่รู้อยู่ดีว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะผมตามไม่ทันก็คือเข้าเกมมาก็เล่นเลยโดยที่คือคราวที่แล้วรู้สึกว่ามันตันที่เลเวลสี่นะแต่ตอนนี้มันเพิ่มเลเวลห้าแต่ไอ้เขียวๆนี่ผมไม่รู้นะครับว่ามันหายังไงนะแต่เออแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออที่ผมเดินไปมาแค่สำรวจตรงนั้นนะครับคือผมรู้สึกว่าผมเห็นนะเหมือนจะเป็น dungeon ตรงนั้นนะตรงนั้นเออตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เออนี่ครับนี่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 ครับนี่นี่เป็นอ่าเป็น dungeon นะครับตรงนี้ dungeon นะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอ่าตรงนี้ผมอาจจะบุกทีหลังนะตรงนี้จะบุกทีหลังเพราะตอนนี้ผมขอทำภารกิจหลักๆที่ผมให้เสร็จก่อนก็คือเอาชีวิตรอดทำลายสถิติเอ่อของคราวที่แล้วก็คือสิบเอ็ดวันก็คือวันนี้หรือสิบสองวันไม่รู้นั่นแหละคือถ้าครบสิบสองวันปุ๊บเออผมจะนั่นเลยครับผมไปไม่ได้ผมจะบุกเลยมั้งนะมั้งนั่นแหละ ที่เก็บไม้ pot wood stove ต้องการเศษเหล็กตอนนี้ขาดแคลนเศษเหล็กมากๆเลยครับตอนนี้เศษเหล็กขาดแคลนมากๆแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรวะ jump scare นี่หว่านึกว่าตัวอะไรมาด้านหลังเดียวตอนตอนนี้ผมก็ได้ทำลายสถิติตัวเองที่เล่นคนเดียวของคราวที่แล้วแล้วนะครับอืมเอาไปหนึ่งนะสิบสามเลยอ๋อก็ใช่ครับก็คือ ผมเพิ่งรู้ด้วยนะครับก็คือคนยิ่งเยอะเวลายิ่งผ่านเร็วอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะอันนี้เพิ่งรู้เพราะว่าของคราวที่แล้วผมรู้สึกว่าเวลามันไม่เห็นลดเลยนะไม่เห็นลดเลยนั่นแหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าการหาน้องๆที่อยู่ในป่านี่คือมันต้องรอเสียงเอ่อมันต้องรอสคริปต์ก่อนไหมก็คือสคริปต์ที่ผมหมายถึงนี่คือรอให้น้องๆ กรีดร้องก่อนหรือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าน้องๆมาก่อนถึงเราจะไปหาเจอได้อะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ผม ไม่รู้นะครับเออนี่บุกถ้าจำไม่ผิดคือผ่านประตูนี่มันมาเต็มเลยนะรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิด ฮัลโหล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 โอ้ยโอ้ยนี่ไงมาแล้ว ไหนวะ โอ้ย โอ้ยตุ๊ด ตีมันเนี่ยตีมันไหนครับ ผมใช้ step นี้นะครับในการตี ส่วนใหญ่นะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีไหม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  ไม่กล้าไปว่ะเฮ้ย โอ้ย no ไปดีกว่า โอ้ย no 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 ไม่เสี่ยงอืมอืม โอ้ย no ตัวนี้น่าจะเด้งแล้ว no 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 ไม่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  ไม่ครับไม่ไม่ โอ้โหคือผม แม้แม้ว่าจะเล่นจะเล่นมาสองรอบแล้วก็ตามนะครับก็คือผมก็ยังไม่ชินกับปุ่ม E กับ F คืออันนี้ขุดน้ำมันเพื่อทำให้เชื้อเพลิง เพิ่มระยะ เอ่อ เรดาร์คือตอนนี้ผมขาดเศษเหล็กแบบหนักมากๆเลยนะขาดเตียงนะครับจากสิบอัน map เฮ้ย map ลืมลืมครับได้ไงว่า map ไหนมันเออคือ map ควรครับตั้งแต่แรกนะครับอันนี้อันนี้ผมผมลืมเลย อะไรวะเนี่ย ลืมได้ยังไงสำคัญนะครับเนี่ยโอ้โหดูโอ้โหแล้วผมรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยขาด map บันนี่นี่กับดักกระต่าย เตียงนอน เอ้ยไม่นะ เอ้ยคือผมไม่รู้นะครับคือถ้าวางแล้วมันมันเปลี่ยนได้ไหมครับ เอ้ยลืมเลยโอ้ยอันนี้ที่ผมลืมอีกแล้ว แค่ในตรงใน อีชาร์จนะ บูท high speed แต่อาหารผมไม่มีนะ หลังจากนี้น่าจะเป็นการตัดคลิปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือผมก็ได้เล่นตามปกติเลย แต่ผมไม่คิดว่าผมจะอยู่รอดถึงได้นานขนาดนี้นะครับ ว่าผมจะตัดมาในช่วงแบบสำคัญสำคัญอย่างเช่น ช่วยน้องๆได้หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนและห้าคนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เจออาวุธใหม่ๆอะไรแบบนี้ หรือว่าเจออีเวนต์แบบเอ่อแบบผมไม่เคยเจออะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไปเจอกันในช่วงนั้นเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากไปกัน นั่นน่ะนั่นคือ นี่มันคืออะไร ร้าน คือพยาบาล อ๋อคือ โอ้ยโรงพยาบาล โอ้ย ไม่ได้นะครับ คือผม ต้องกลับไปก่อน กลับไปก่อน โอ้ยดูด เออรู้ครับ skip เลยนะ โอ้ยดูด ตัวแดงตัวแดง เฮ้ย โอ้ no ไม่เดิน แค่นอนเลย แค่ไปครับ เฮ้ยสี่วันเลยเอาไปนี่ก็สามสิบทีครับ เอาไม่ยี่สิบเก้านี่หว่าอู้ เอ๊ะอะไรนี่ อันนี้นะไออันนี้คืออะไรครับเนี่ย มานะ What อะไรนี่มันมันคืออะไรครับเนี่ย มันคือ trader ซื้อของ อ๋อโอเคอ๋อ แล้วแล้วมันช่วยอะไรเนี่ย Growing Station คืออะไรวะ มันทำอะไรได้เนี่ย ไม่รู้ซื้อให้หมด อุตส่าห์มาแล้วซื้อหมดแล้วโอ้เกินเลยนี่ คือของตกแต่ง แล้วมันช่วยอะไรในการเอาชีวิตรอดไหมเนี่ย What is this ไม่ช่วยเลยนี่หว่า ซื้อทำซื้อซื้อทำไม มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่หว่า อู้เสียเปล่านะ อ๋อไม่ใช่บ้านนี่หว่านี่มันสวน นี่มันแอปเปิล อ๋อนี่ไง อ้าวเจอแล้ว โอเคขอบคุณครับโอ้สีฟ้าเนี่ย โอเคตอนนี้หมาป่าเรือตัวเดียว โอเคสวย โอเคน้องๆพี่มาช่วยแล้วน้องๆน้องๆ ขาเค้นคิดพี่มาแล้ว เอาเลย เพชร เย้เพชรสิบห้าแล้วนะ สุดยอดเลย เอาละครับน้องๆสร้างบ้านเลยนะ โอ้ยนี่ไงดีใจ ตอนนี้ผมก็ได้น้องๆมาแล้วสองคนนะนะคืออะไรนะจะเพิ่มอะไรนี่ก็คือตอนนี้คือจะเพิ่มความไวความไวของวันเป็นห้าวันเลย อ๋องั้นก็ดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ โอเคคนถัดไปที่เราต้องไปหาคือ Squid Kid อืม Squid Kid นะนะ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหัวปั๊มบอกแค่ชี้อยู่หนึ่งพันเมตร ตรงนู้นเหรอแล้วมันชี้ด้วยครับเนี่ย หนึ่งพันเมตรหนึ่งพันเมตรจากเฉียงตรงนี้หนึ่งพันเมตรวิ่งไปเอ้ยเป็นอย่างนั้นมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ ไม่มีด้วยเนี่ย ไม่รู้ รัน อ๋อ อ๋อโดนในกอนแล้วจับไปโอเคโอเคโอเคคือตรงนู้นครับมันอยู่ตรงนู้นน้องๆอยู่ตรงนู้นโอเค โอ้ก็ในแมปก็บอกนี่หว่า เอออะไรวะ เฮ้ยดุดต้องสู้กับเบียร์เนี่ยมันได้เลยโอ้ยบีสองตัวเลย โอเคอู้ เรื่องเยอะ โอเค โอ้มีกับดักด้วย ไม่รู้ว่ามีกับดักด้วยดุดเฮ้ยเหลือเวลานาทีทันนะทันทัน น้องๆพี่มาช่วยแล้วน้องๆ ไม่อันนี้ไม่ใช่การลักพาตัวนะครับแต่มันคือการช่วยเหลือแบบ แบบไม่คือเก็บเสียง เอาไปเลยไฟฉายแข็งแรง น้องๆอยู่ไหนโอเคไปเลยครับน้องๆวัดไม่ได้จับ โอเคโอบานทะลุเลยน้องๆต้องขอโทษด้วย ต้องขอโทษด้วยครับน้องๆคือเป็น <laughs> เป็นบ่อน้ำมันเลยใช่ น้องๆมีบ่อน้ำมันส่วนตัวว่ะ ตอนนี้ก็ขาดอีกคนเดียวแล้วนะครับก็คือ อะไรโคอาล่าเออโคอาล่าคิด โคอาล่าคิดโคอาล่าคิด คือตอนนี้คนตัดไปคืออยู่ไหน ยังไม่บอกโอเคบอกแล้ว อยู่ตรงนู้น ไปครับไปไปสำรวจพื้นที่ก่อนรู้สึกว่าผมสำรวจแล้วนะแต่ยังยังไม่สุด เอ้ยน้องๆอยู่ในนี้แน่เลย ตรงนี้แน่นอนคือน้องๆอยู่ เข้ายังไงคือโอ้จูด โอเคตอนนี้เหลือสี่สิบสามนาทีไปสี่สิบสามวิ กลับไปก่อนโอเคครับขอขอขอกลับไปก่อนด้วยกันผมต้องขออภัยด้วยครับถ้าทำให้แบบรู้สึกแบบเสียเวลาแบบนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันไปช่วยน้องๆกัน คือน้องๆอยู่ตรงนี้แล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ค่ายทหาร คือน้องๆอยู่ตรงนี้ เยงโอ้กี่ตัววะนั่นน่ะ โอ้ยชิดหลายตัวเลย มานะมันวิ่งมันวิ่งไวกว่าผมไหมเนี่ย โอ้โห ดู เฮ้ยวันนี้วันนี้ผมรู้ว่าจะได้เข้าไปช่วยน้องๆแล้วนะโอ้ยังไม่ไหวอีก ผมผมขอไม่เสี่ยงนะครับ ไม่เสี่ยงนะ แค่ยังไงก็ต้องอันนั้นแล้ว ซื้อ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย แอบมองกันนะ เอ้ย ได้แค่มองนะใช่ได้แค่มองนี่เขาเครียดเลย เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ปราบได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ยเก้าสิบเก้าวันพอดีแล้ว อะไรร้องไห้ในท่อ เปิดท่อ ก็คืออะไรนี่ อ๋อมอง อะไรไม่รู้ไม่เป็นไรครับ แต่ต้องช่วยน้องๆก่อน อะไรนี่ future อนาคตอ๋อคือเรื่องราวอนาคตจะมางั้นเหรอ อ๋อ ก็คือ ending ตอนนี้ ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลยนะ ภารกิจหลักผมคือช่วยน้องๆ โอ้ ดูดแช่เย็น โอ้โห ดูด อีกตัวนึงอยู่ไหน โอ้ยสองตัวแล้วนี่หว่า โอ้โห ต้องกลับก่อนแล้วเนี่ย ใครพอรู้วิธีแก้ความหนาวนอกจากว่าเราต้องกลับแคมป์ไฟนี้ เออช่วยแนะนำหน่อยนะครับ คือผมไม่รู้นะ ผมไม่อยากกลับไปมาแบบนี้นะ ตอนนี้คือผมก็กลับไปมาสองสองสามรอบละ และแล้วก็มันกำลังจะเกิน เก้าสิบเก้า วันแล้วครับ เออ แต่ตอนนี้คือผม ได้ทำภารกิจอันแรกเสร็จแล้วนะครับ คือ เก้าสิบเก้า วันนะนะ เก้าสิบเก้า วันครับ เฮ้ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ถึงแล้ว เออ เออ เป็นลิ้นพันอีกแล้ว คือตอนนี้ ผมก็ได้อยู่ หนึ่งร้อย วันแล้วอะนะ แต่โอ้โห ความหนาวจะมาทำทำไม คือมาทำไม โอ้ มาเป็น หนึ่งร้อยหก วันเลยครับ นั่นแหละ คือผมจะไปช่วยน้องๆ แป๊บหนึ่งนะ จะช่วยยังไงกัน คือผมจะช่วยยังไงครับเนี่ย ความหนาวก็มา คืนนี้ เออ ตัวนั้นบุกอีก เออ สุดยอดเลย งั้นไปเลยดีกว่า ช่างมัน เอ้ย หมีอยู่ไหน โอเค โอเค มาเลย น้องๆ พี่มาช่วยแล้วน้องๆ อืม น้องๆ ไม่เป็นไรนะครับ น้องๆ พี่มาแล้ว โคอาล่าคนสุดท้าย เฮ้ย กล่องแดงเลยเหรอ มันคืออะไร น้องๆ นี่เก็บของดีแน่นอน คืออะไร เฮ้ย โล่กันนะ แล้วนี่ เอ๊ะ เจมกันนะ อย่าบอกว่านะ อย่าบอกว่ามันคือก้อน ก้อนที่เราเอาไว้คราฟ เอ่อ อะไรวะ คืออะไรนะ เออ ไม่รู้ช่างมัน ช่วยน้องๆ สี่คนคือภารกิจ หลักอันที่สอง นี่คือ fragment โอเค คือ fragment เอง ก็ใส่ ก็คืออันนี้ อันนี้ใช่ไหม fragment ครับ อ๋อ ตอนนี้คือ จอ คือจะข้ามวันแปดวันเร็วขึ้น คือ Iron Shield ผมมีโล่เลยครับ เพื่ออะไร ป้องกันใช่ไหม ป้องกัน damage นี่ fragment นี่คือทำอะไรได้ fragment คือเอาไปย่อยใช่ไหม ศัตรูบุกครับ อืม ศัตรูบุก มาดิ นี่ไงได้ไปเลย เอ้า fragment มันก็ drop ได้หว่า อะไรนี่ คือแป๊บนึงนะครับ ไอ gem ไอ Gem of the Forest Fragment นี่มันคือ มันคือไอ้นี่แน่นอน เอาไว้คาบไอ้นี่ แต่ อ๋อ คือส่วนประกอบ อ๋อ โอเค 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 ครับผม เข้าใจ เข้าใจ โอเค คือตอนนี้ภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วัน แม้แม้ว่าจะเกินก็ตาม แล้วก็ช่วยน้องๆ สี่คนทั้ง สี่ คือ นี่ครับ ช่วยแล้วครับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ไดโน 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 แล้วก็อะไรนะนี่ คาเคน เออ คาเคน แล้วก็สควิด ก็โคอาล่านะ อืม ช่วยน้องๆได้แล้วทั้ง สี่ คน แล้วก็ผมขอสร้างอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่า เออ อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าเราออกเกมแล้วเข้ามาใหม่ ทุกๆอย่างที่เราสร้างในนี้มันจะเซฟหรือไม่ นั่นแหละ ไม่รู้ แต่ผมขอเล่นต่อก่อนอีกนิดหนึ่งเพื่อสร้างตู้ครับ อันใหม่นี่นะครับ crafting นี่ครับ หาชิ้นส่วนพวกนี้ ผมอยากรู้ว่าของครับสุดท้ายมันคืออะไรนะครับ ชุดหนัง ชุดหนัง เออ ไปเลยนะ คือเรามีชุดหนังแล้วมันป้องกัน เออ ใช่นี่หว่า เออ คราวที่แล้วที่ผมสติโอมัน มันไม่ได้ป้องกันนี่หว่า อันนี้ต่างหากที่ป้องกัน ก็ตาย โอ้ ดูดไม่ได้พามานี่หว่า โอ้ เราไม่ได้พามา โอเค โอเคครับผม ส่วน ส่วนใหญ่ก็กระต่ายทั้งนั้นนั่นแหละ ก็ อันนี้หนึ่งของกระต่ายโอเค fox เหรอ นี่ไม่ใช่ fox เทียวนี่มัน wolf โอเค ได้ headphone แล้ว headphone หนึ่ง กันความหนาวชั่วครู่นะ โอ้นี่แน่เลย fox อ๋อ โอเค นี่ fox โอเค ได้หมวก แล้วก็ อ๋อ คือมันคือคนละระดับกัน headphone ที่ผมสร้าง โอ้ เชด โอ้ย ดุด โอ้ย ไม่น่าใช่ fox มั้ง เอ้ย ตรงนี้ โอ้ย ชิต มี no no ไม่ไม่เม ก็ตรงนี้กดป่าน่าจะ น่าจะเด้งหมดนะ โอเค น่าจะเด้งหมด ศูนย์บัญชาการมีใครไหมกระสุน โอ้ย ของดีนี่วะ ดีนะครับที่ผมมาล้างบางตรงนี้ก่อน คือ โอ้ย ขวานแดง ของดี ดีกว่าขวานปกติ ใช่ไหม เฮ้ย รู้สึกว่าผมต้องเริ่มไปแล้วครับ ตอนนี้เวลาเริ่มแล้วนะ สามสิบกว่าวิ คือ อะไรวะเมื่อกี้ ธงไง บุกปิน อ๋อ บุกปินการป้องกัน ก็มีแล้ว ไปละ ต้องไปแล้ว โอเครัว โอ้ย ชีดกระเด็นเดียว โอเค ครบ ตอนนี้ขาด แฟกเมนต์หนึ่งเดียว อันเดียว เพียวๆ ป้องกันรัว เออ ใช่ เออ ผมไปนะ คือผมยังไม่ลองตัดไม้เลยครับ เออ ใช่ เอ๊ะ ตัดไม้ได้ไหม เฮ้ย กระตุกอะ กระตุกได้ยินเสียง ถ้าแบบนั้นตัดได้ ใช่หรือไม่ ใช่ไหม ขอให้ตัดได้เฮ้ย มัน มันเยอะมาก โอ้ อืม โอ้ย ตัดได้ โอ้ กระตุกเลยอ่ะนะ นี่ นี่กระตุกเลย โอ้ เยอะ เยอะซะด้วย อืม เฮ้ย ช็อตเดียว เฮ้ย โคตรโหดเลยนี่หว่า ช็อตเดียวนอนเลย เออ ใช่เลยครับ เออ นี่ผมลืมดันเลย ลืมดันได้ยังไงครับเนี่ย ลืมพื้นที่ดันเจียนได้ยังไงครับเนี่ย อือหือ สุดโหดแล้วตอนนี้ มัง คือเสียงแครก โอ้ย ดันต่อไป โอ้ย หิว กินซุปเลย เฮ้ย ผ่านแล้วเนี่ย ไม่ได้ยังไงวะ ไปแฟกไปอยู่ตรงนี้ โอ้ย ดีนะครับที่มา ร่างออกด้านบนนั้น อืม เฮ้ย ผ่านได้ยังไง เอาแฟกไม่ก็อยู่นี่นี่วะเฮ้ย เรื่อย ฮะ เรื่อยงั้นนะ เป็นไงนะ เรื่อย คือ โอ้ เยอะเลย เยอะเลย อ๋อ นี่ไงเนี่ย ทางออก ปีนออกเลย Skip เลยครับ โอเค fragment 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 อยากรู้ว่ามัน craft ได้อะไร ได้แล้ว แล้วก็นี่อะไรวะ โปรโตคอล ก็คือชิ้นส่วนทั้งห้า มาครับมาได้เวลาครับ เฮ้ respawn capsule เหรอแคปซูลแล้วก็ teleport ก็คือหลังจากที่ผู้เล่นตาย ก็คือ charging respawn here ก็คือไอ้นั้นได้เหรอ คือเกิดได้ เกิดใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องเสีย Robux แล้วก็อันนี้คือ skip อ๋อ skip ตอนคืน ก็คืออันนี้คือไม่มีฝน พายุภายในสามวันหลังจาก charger อ๋อ ก็คือของโกงโกงเลยครับ อันนี้คือ skip ช่วงกลางคืนนั่นไปเลย แล้วก็อันนี้คือตายแล้ว ตายแล้วเกิดในแคปซูล โอ้ โอเค โอเค คือ มาครับมา คือตอนนี้ผมในแบบนี้ของเกือบๆทุกอย่าง ผมน่าจะแตะมาเกือบๆทั้งหมดแล้วนะครับเจอเป็นไงนะเผื่อเผื่อไม่ลองตัดเลยอะลองดิ เร็วกว่ามั้งอืมอือฮึครับ ดีกว่าเยอะ ดีกว่ามากๆเลยอะนะ กดค้าง โอ้อันนี้คือ โอ้อันนี้แป๊บเดียวเลย ต้นไม้เล็กแป๊บเดียวเลยครับ แป๊บเดียว นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ไฟฉายสุดแข็งแกร่ง เออน่า น่าจะโหดสุดแล้วมั้ง น่าจะ คือเต็มสุดแล้ว คือแบตเตอรี่มันเต็มสุด นั่นแหละ แล้วก็อาวุธ ผมว่าอาวุธนี้ดีที่สุด เกือบๆทั้งแบบเลย ถ้าเราไม่มีปืนนะครับ เออ แต่ แต่ผมไม่เข้าใจนะครับ คือทำไมตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ ตั้งแต่วันแรกจนถึง เออ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วันนี้ ทำไมผมไม่เจอ ยู เอฟ โอ จะบอกว่า ยู เอฟ โอ นั้นมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ถ้าคนเล่นเจอ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้คือหน้าผมมันดำและไม่เห็น ไม่เห็น อ่า ไอ้นั้นแล้ว ไม่เห็น ไม่เห็นรูป รูปหน้าตัวละครแล้ว แหม นั่นแหละ ใครที่มีข้อมูลเรื่อง ยู เอฟ โอ ของเขาที่แล้วช่วยมาแนะนำได้นะครับ คือผมยังไม่เข้าใจเรื่อง ยู เอฟ โอ เลยนะ แต่ตอนนี้คือที่เล่นมา หนึ่งร้อย กว่าวัน ไม่มีครับ ไม่เจอ ยู เอฟ โอ เลย หรือว่ามันเป็นอีเวนต์ช่วงนั้น เออ อันนี้ผมไม่รู้ครับ นั่นแหละ เพราะผมไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเลยนะ ก็ตอนนี้ก็สูงสุดแล้วที่ผมทำได้ก็คือทำลายสถิติตัวเองจาก สิบสอง วัน ตอนนี้คือปาไปร้อยกว่าวันเลย ก็คือผมทำได้นะ คือภารกิจผมได้ทำสำเร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือผมได้อัดแบบยาวนานมากเลยนะ ตั้งแต่สองทุ่มจนตอนนี้มัน เออ สิบสอง กว่าแล้วนะ ก็คือ โอ้ แบบ มันนานมากๆเลยนะแถม Solo ด้วยแบบบางครั้งก็พูดอะไรไปเรื่อยโดยที่บางช่วงผมก็ตัดออกนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาก็ได้อยู่นั่นแหละครับก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วันแล้วนะนั่นแหละถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน